สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม รายการพบกันวันพระ เราได้นำธรรมะชุด ประทีปชีวิต ของพระศรีธรรมนิเทศ กมลโชติมันโต อดีตรองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ อดีตเจ้าอาวาสวัดสันป่าข่อย จังหวัดเชียงใหม่ และผู้ร่วมก่อตั้งมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาเขตเชียงใหม่ ขอเชิญรับชมค่ะ
ท่านผู้ฟังคงจะจำได้ว่าเมื่อหลายปีมาแล้วเราเคยได้ยินเสียงเพลง ชื่อ คนเดียวมีสองหัวใจ ไม่ได้หมายความว่าคนคนเดียวมีหัวใจสองดวง หมายถึงว่าคน ที่มีหัวใจดวงเดียวแต่มีสองความคิด ตัวของคนเราแบ่งเป็นสองคือเป็นรูปอย่างหนึ่งเป็นนามอย่างหนึ่ง รูปก็ได้แก่ธาตุสี่โดยแยกออกเป็นกระดูก300ท่อนรัดรึงด้วยเอ็นน้อยใหญ่มีเนื้อห่อหุ้มหล่อเลี้ยงด้วยเลือด คลุมด้วยหนัง และสามารถเห็นด้วยตาว่าคนไหนสูงต่ำดำขาวอ้วนผอม ส่วนที่เป็นนามคือเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณเรียกว่านามธรรม รูปธรรมสูงต่ำดำขาวเป็นเรื่องบุญทำกรรมแต่งใครทำดีไว้ก็รูปสวย รูปธรรมส่วนใดส่วนหนึ่งเสียไปเช่นเสียหูเสียตาเสียแข้งเสียขายังไม่เรียกว่าเสียคน เรียกว่าคนพิการแต่ทว่านามธรรมคือจิตใจของบุคคลผู้ใดเสื่อมเสียคือคนที่มีสุขภาพจิตเสื่อมได้แก่พวกใจแตกใจฟุ้ง ใจ ร้อนใจโลภใจโกรธ ใจหลง ใจคดใจไม่สู้อย่างนี้เรียกว่าคนเสียคน ข้อนี้เป็นเครื่องชี้ให้เห็นว่าระหว่างกายกับใจ ใจสำคัญกว่าใจจึงเป็นเหมือนอาณาจักรหรือเป็นเมืองเมืองหนึ่ง ในเมืองเมืองหนึ่งก็มีพระราชาเป็นเจ้าเป็นใหญ่กว่าคนทั้งปวง บ้านใดเมืองใดอาณาจักรใดได้พระราชาดีมีธรรมเข้าครองบ้าน บ้านนั้นเมืองนั้น ก็ สุขสันต์หรรษา บ้านใดเมืองใดได้พระราชาผู้ไม่ตั้งอยู่ในธรรมบ้านนั้นเมืองนั้น ประชาชนก็เดือดร้อนระส่ำระสาย ใจก็เป็นเช่นเดียวกันคือเป็นอาณาจักร อาณาจักรหนึ่งใจเราก็ว่าใหญ่ ที่สุดแล้วแต่สิ่งที่เหนือกว่าจิตใจมีอำนาจเหนือจิตใจบังคับใจของคนได้คืออารมณ์ อารมณ์เป็นผู้ครองใจ อารมณ์มีสองอย่างคืออารมณ์ดีอารมณ์เสียหรือลมดีลมร้ายเวลาใดเราให้อารมณ์ดีคือตัวบุญเข้าครองเข้าเป็นใหญ่ บุญก็ชักใจ ให้อยากทำบุญให้ทานรักษาศีลภาวนา เวลาใดเราให้อารมณ์ร้ายคือบาปเข้าครอบครอง บาปก็ชักใหญ่ทำให้อยากจะทำบาปทำชั่วทำเสีย จึงขอถามว่าอาณาจักรใจของคุณ คุณให้ใครเข้าครอบครอง ถ้าบาปเข้าครอบครองจงไล่มันไป แล้วเชิญบุญเข้ามาครอบครอง ขอให้ท่านผู้ฟังโปรดดำเนินชีวิตโดยใช้ธรรมะเป็นประทีปส่องทางชีวิต